สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TechTee คลิปนี้เราจะพูดถึงการ zip ไฟล์นะครับ zip ไฟล์เนี่ยถ้ามีคำถามว่า zip ไฟล์มันคืออะไรนะครับ มันก็เหมือนกับการที่ไฟล์ของเราเนี่ยคือเสื้อผ้านะครับอาจจะเป็นเสื้อกันหนาวนะเสื้อนวมอะไรก็ได้ หรือเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเราก็เอามันใส่ถุงนะครับ แล้วก็ zip เนี่ยก็คือการใส่ถุงตัวสุญญากาศตัวนี้แล้วก็ดูดอากาศออกนะครับ มันก็จะเป็น ถุงที่แฟบลงนิดนึงแฟบลงนะครับ ก็คือพื้นที่มันก็จะน้อยลงนะครับ อ้าว แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยอีเมลนะครับ มันจะมีการส่งอีเมลได้เนี่ยณปัจจุบันนะครับอีเมลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 เมกนะครับ 15 เมกะไบต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไฟล์เรามากกว่า 15 เมกะไบต์เนี่ยมันจะส่งอีเมลไม่ไปนะครับ เราก็จะต้องหาวิธีการที่ทำให้หนึ่งเนี่ยมันเล็กลงนะครับ หรือว่าอาจจะส่งผ่าน Dropbox หรือจะส่งผ่านอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ หรือบางทีเนี่ยเรามีไฟล์เยอะแยะเลยนะครับ อย่างสมมุติว่าเป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ มีรูปเยอะแยะเลยนะครับ เราจะทำการแบบ เอาทุกอย่างนะครับลากเข้าไปในอีเมล บางทีมันก็ดูเยอะเกินไปนะครับ เราก็จะ zip มันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามันใส่ไปในอีเมลนะครับ เรามาดูก่อน zip นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลงด้วย เหมือนเราเอาไฟล์ใส่สุญญากาศนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับ ขนาด 8.6 8.6 8.86 เมกะไบต์นะครับ เราสามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็ compress compress แปลว่าบีบอัดนะครับ ก็คือ zip เนี่ย to zip file นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ compress คลิกขวาไฟล์ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับตัวนี้นะครับออกมาแล้วก็คือ เป็นตัว compress ของหรือว่าตัว zip เนี่ยของตัว แคตตาล็อกนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยขนาดมัน 8.8 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหลืออยู่ 5.7 นะครับ ซึ่งแต่ละไฟล์เนี่ยก็เวลามัน zip แล้วเนี่ย จริงอยู่ว่าบางทีขนาดมันเล็กลง แต่มันเล็กลงมากเล็กลงน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของไฟล์หรือว่าข้อมูลในไฟล์ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะ zip ทั้งโฟลเดอร์นะครับ เราก็เอาไฟล์ใส่ในโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูโฟลเดอร์นี้เนี่ย ขนาดของมันนะครับคือกด property นะครับ ขนาดของมันคือ 7.7.44 นะครับ คลิกขวาแล้วก็ compress ตัวนี้นะครับ ก็เหลืออยู่ 7.41 นะครับ คือมันลดลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟล์ข้างในเนี่ยเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ซึ่งมันยากต่อการ zip แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่มีข้อความอยู่ข้างในนะครับ อย่างเช่นไฟล์ PDF ไฟล์ Microsoft Word เนี่ย มันก็จะ มีขนาดลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราจะ zip แล้วอาจจะมีคำถามต่อว่า zip แล้ว zip อีกนะครับ zip แล้ว zip อีกมันก็จะลดลงไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องขนาดว่า zip แล้ว 10 รอบอะไรเงี้ยนะไม่เอานะครับ เราก็อาจจะลากไปทิ้งก่อนนะครับ สมมติว่าจะ zip ไฟล์ 2 ไฟล์นี้นะครับ เราก็ไฮไลท์ไฟล์ 2 ไฟล์นี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ compress ไฟล์ แต่ว่ามันจะเลือกชื่อไฟล์มานะครับ อาจจะเป็น to file สมมติว่าเราจะเปิด zip ไฟล์นะครับ เราก็ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเป็น ไฟล์ 2 ตัวนี้ แต่ว่าพอเราดับเบิลคลิกเนี่ยนะครับ จริงๆ ไฟล์ตัวนี้เนี่ย มันจะถูก zip อยู่นะครับ เราจะต้องเอามันออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรา ลบตัวแคตตาล็อกนี้ไปก่อนนะ เราลบตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ลากมันออกมาวางปุ๊บ นะครับ ลากมันออกมาวางปุ๊บ เพราะว่า Windows นี้นะครับ มันก็คือเปิดในถุงนี้ เปิดในโฟลเดอร์ zip นี้นะครับ ดังนั้นการ แก้ไขเนี่ยอาจจะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนส่งไฟล์เป็น zip มานะครับ เราก็ เปิดมันออกมานะครับ แล้วก็ลากข้อมูลข้างในมันออกมาข้างนอก นะครับ ลากออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถจะทำการ แก้ไขข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ zip กลับเข้าไป แล้วก็ส่งกลับไปให้เพื่อนก็ได้ นะครับ โอเค วิธีการ zip นะครับ ก็ไฮไลท์นะครับ คลิกขวา แล้วก็ compress to zip file นะครับ ส่วนถ้าจะ unzip นะครับ ถ้าจะ unzip เนี่ย เราก็จะมี 2 วิธี วิธีแรกคือดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ลากไฟล์ข้างในออกมา อย่างนี้นะครับ นี่คือวิธีที่ 1 นะครับ วิธีที่ 2 นะครับ ก็สามารถจะกดคำว่า extract all ตรงนี้ก็ได้นะครับ extract all เนี่ย มันก็จะสร้างโฟลเดอร์นะครับขึ้นมานะครับ มันก็ถามว่าจะ extract ไฟล์ที่เป็น zip ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไว้ที่ไหนดีนะครับ ก็บอกว่าอยู่บน desktop นะ จะสร้างโฟลเดอร์ชื่อ 2 ไฟล์ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ก็กด next กด extract นะครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา พร้อมกับเปิดตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็พอจะเข้าใจเนาะวิธีการ zip แล้วก็ unzip ส่วนใหญ่ก็มีประโยชน์ในการส่งไฟล์เยอะๆ หรือส่งไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่นะครับ หรือไม่งั้นก็เป็นการ zip ไฟล์ไว้ด้วยกัน แล้วก็เอาไปเก็บนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ อย่า zip ไฟล์นะครับ เพราะว่าถ้า zip ไฟล์แล้วมันเสียเนี่ยมันเสียไปทั้งหมดเลย แต่ถ้ามันจำเป็นต้อง zip ไฟล์ก็ zip ไฟล์แล้วก็ส่งไปนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมี ได้ความรู้ในการใช้ zip ไฟล์นะครับ อ้ออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า zip ไฟล์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอาจจะเป็นไวรัสมีอะไรมานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อีเมลสมัยใหม่เนี่ยมันแอบอ่าน zip ไฟล์ของเราแล้วนะครับ มันก็จะดูว่าในนั้นเนี่ยมีไวรัสหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันจะมีอีกไฟล์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อ RAR RAR นะครับ RAR ตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตัว Windows หรือตัว Antivirus เนี่ยอาจจะอ่านไม่ได้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหา แต่ว่า RAR เนี่ยก็ไม่สามารถจะเปิดอ่านได้ง่ายๆโดย Windows นะครับ ก็จะมีใช้โปรแกรม WinRAR หรือว่า 7 7Z ในการเปิดอ่าน นะครับ โอเค ก็ง่ายๆก็คือแค่ zip ไปก่อนละกันนะครับ zip เป็นง่ายๆนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามด้วย จะขอบคุณมาก โอเคครับ สวัสดีครับ